มาอีกสถานที่หนึ่ง เฮาสิมาหาคุณยาย คุณยายใบ ไปเบิ่งสวนยายใบ อยากมาเก็บบักหอย อยากมาเอาหอยยายใบ ยายใบเลี้ยงหอย เออ จึ๊ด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 น้องหมา น้องหมา
ให้มันกัดแม่ไปเลยให้มันก็อย่าง
เราเป็นเพื่อนกัน โอ้ นี่ปลาไผ่
ลูลู
ลูลูบ่
ลูลู
ลูลู ใส่ยายใบไปใส่ ปุ่นเปิดเพลงฟังทางปุ่นพุ่น
ขี้ไก่
อีหยัง
เหยียบขี้ไก่
เซ็ตติดออกเดีย ยางแน่เบิ่งติดน้ำ ยางไปออกจากขี้ไก่
อันนี้คือโอ่งบ้าน
โอ่งอะไร
โอ่งแบบใหม่
โอ้ ใส่น้ำเอาไว้ให้เป็ดให้ไก่
ไม่ โถส้วม
โอ่งไหน ไหนเฟิร์น
โถส้วม
ไม่ใช่
ตอนนี้อีกโอ่งหนึ่ง
อันนี้บ้านเอื้อยเฟิร์น
โอ่งน้ำ
นี่ก็โอ่ง
สาบ่มีน้ำ
อันนี้บ้านพี่ภู
อันนี้ยายเลี้ยงหยัง เลี้ยง
แหนแดง
แหนแดง เล้าไก่ เฮ็ดถ่าน ยายเฮ็ดถ่าน
นี่บ้านพี่ภู
ใส่ยายไปใส่
เด็กแกหน่อไม้
สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน นี่เด้ เรามาเจอเจ้าของสวน คุณยายทองใบ <laughs> สวัสดีครับ แมงต้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สิมาบอกหอย
โอ้โห หอยอยู่ต้นเดียวอ่ะ
บอกหอยเชอรี่สีทอง นี่ เก็บหน่อไม้มาจากบันได นี่บ่
เออ
ขอบๆ ซ้านี่บ่
เออ
ปาด เก็บมาไปเฮ็ดหยังบ่เนี่ย อุ้ย อุ้ย เฮ็ดหยัง นี่ ยายเพิ่นเก็บหน่อไม้ ปาด นี่คือแหล่งอาหารของคุณยาย คะ บ่ละ ถ่ายคลิปซื่อๆ <laughs> พาเพลงตัดมาเยี่ยมคุณยาย
คุณยายดีแล้ว
ใส่ตาอี
เขาบ่มาแล้ว เขาไปอยู่วัด
บ่ นี่มาปอกแล้วก็เอามาต้มเนาะ นี่เด้ หน่อไม้ต้ม วันนี้ลงไปได้สิต้ม หน่อไม้ต้ม จากธรรมชาติ ผู้ใดอยากได้ ห่อละจักบาทนี่
20 บาท
ห่อละ 20 ได้แบบหลาย ปาด
ขาย 20 บาท
ปาด ห่อละ 20 บาทได้แบบหลาย เอาไปขายให้ไผ ไปขายคนในบ้านบ่
นี่แล้วไผเอาก็เอา ไผบ่เอาก็ห้อยไว้นี่
บ่ มันอยู่ได้โดนอยู่บ่ ต้มแล้ว
ก็อยู่ได้อยู่เดือนสองเดือน โอ้ พุ้นสิฮอดไอ้ออกพรรษาพุ้นสิ
อยู่จนฮอดออกพรรษา
เออ คือเฮาบ่ได้ใส่หยังนำเขา
บ่ บ่ได้ใส่สารอีหยังเนาะ บ่ได้ใส่สารกันบูด ไปแพงตอนไปเก็บหอย มา
พูนพูนหอย
ไปเบิ่งหอย ไปเบิ่งหอย
พูนไป
โอ้ หน่อไม้เพิ่นหลายแฮง ปาด นี่คุณยาย
จังค่อยว่าไอ้หมู่เขาไอ้ว่าสิหนีไปก็มันหนีไปบ่ได้อยู่นี่
ค่าหน่อไม้
นี่มันค่าหน่อไม้นี่
บ่อนี่คือบ่หอยหมดเลย
อยู่บอกหอยทั้งป้านั่นล่ะป้าเข็ง
ทั้งป้าเข็ง
ว่าป้าเข็งลง กูก็เลยเอาอันนี้มาใส่อันใบใหม่มาใส่แล้วมาเก็บงาน
สิเก็บจังใดอ่ะ
ว่ากันเอาใบมันมาหล่อมันนะใบผักตำนิน
เออ
กันเอาใบผักตำนินมาใส่
คุณเดโคโลเคเลอยู่พุ่นหน่วยใหญ่ๆ
คันเอามาหล่อ
หอยสีทองบ่
เออ
หอยเชอรี่สีทอง
นี่ไอ้
ฮะ นี่นะ
กูเอาแต่ป้าเข็งที่ลง
ปลาเข็งใหญ่อยู่บ่
มูมาย่านั่นป้าเข็งหน่อยแต่เขาไอ้นี่ อันจะเคยมาตีหามันโลนได้ ถ้าเจ้าไปคนมันสิรู้ ถ้ามีอันนี้มันกินมันสิกิน
ไม่หยัง
นี่คันมีไอ้อาหารสดเอามาให้มันมันสิเป็นยุ่มอยู่ คันไปคนมันก็อันนี้
อ๋อ
นี่กูเอาไอ้ ใบมันมาให้มัน
ฮะ
อยู่ได้เลยเหรอ
อยู่ในรถ ได้บอกพอใจบอกพอติดรถให้ปะ
ใบมัน ถ้าเอาใบมันมาให้มัน ก็พูดดีดอกกระเจียว
เอามาให้น้อยอยากได้ แม่นี่
ถ้าจะเปิดไอ้
มีใครนี่ใครมัน
นกกระตุ้มมันมาลัก
มันลักกิน
นกอีหยังนกเขาเอิ้นนกหยัง
อะจุ่มมันเลยดิ
มันมาลัก
ได้
อันนี้ไหม
ใส่บ่มีแนวตากบ่
เก็บเอาต้นใหญ่ๆมัน พูดเด้อใส่มึงบ่เอามัน
โอ้ อันแนวสอนตัก
ตอนก็เอาไอ้แม่นี่
เอาหยังใส่ก็เป็นสีนี่ น่ะ
ก็นี่เด็กกูเอาไอ้ ใบมันอ่อน
ใบมัน
ใส่ แล้วกูเอาไอ้หยังน้ำซุปเปอร์ซัวมาใส่กูเมากันตา กูแต่เอาใส่ให้ ว่าอย่ามันเหม็น
แม่มันเหม็นเหรอบ่
บ่บ่ทันเหม็น แต่ว่าเอาให้มัน
กินหึงเลย
กินหึงเลย
บ่เหม็นดอก
ว่าเป็นหนวดด้วย
โอ้ยคือสิเก็บได้เนาะ
มันสิเก็บไปใส่
เก็บไปกิน
เก็บไปกินไปเลือกเอาหน่วยใหญ่มัน มึงไอ้ย่ำนี่คันงมบ้างสิเอาหน่วยอ้วนมัน ไม่ทราบ นี่หน่วยอ้วนมันยังสิ
มันนี่ ได้
ไปเอิ้นพ่อติให้พ่อพาไป
ไปใส่
ไปโหลด
ทำไมก่อน
ไปก็อายจ้ะอายไปอยู่บ่
เอาไปเขาก็เอาไปแช่ไว้ก่อนจะค่อยกิน แช่มันคายอัน
ทิ้งลงเฮ็ดหยัง
โมโหแล้ว นี่เอามัน นี่กูเอานี่ใส่บ่ทันได้ซ่าออก
อ๋อแม่มันเหม็นบ่
บ่มันไอ้น่ะก็คือเครือตำนี่เนี่ยมันกินเมื่อแล้วนี่
อืม
ก็ใบมอดใบหยางน่ะ
อืม
มันกินเมื่อแล้วนี่
อื
ก็บ่ทันได้ซ่าออก
ม
มันยังคาอันนี้อยู่นี่สิไปโกกอันนี้ก่อนเฮาก็ซ่าออกเรื่อยไปเฮาก็ต้นไม้มาลง
ตาอีบ่อยู่เนาะให้ตาอีลงเอาให้
ตามมา
บ่มึงเอาอันถ้ามีใบตำนินนี่เอามาโป้งไว้มันก็ขึ้นมาจับเป็นก้อนเลยแหละ ให้มันไข่ก่อน
อืม
เพราะว่าไอ้
ป้าเฮา บ่เอาก็ได้ <laughs> ขาลง
ที่ข้าลงมาเบิ่งคือ
เออ มันไปเบิ่งปลาถุงกระเจียว มื้ออื่น ไปอ้วนพาหลังไปยังไปทำผลไป นี่ปลากระเจียว นี่บ่ปลากระเจียว ปลากระเจียววาดนี่เด้ปลากระเจียวเพิ่นวาด ใส่ดอกกระเจียวเก็บไปหมดแล้วไปทางพุ่น ย่างไปเลย ค่ะ แหล่งอาหารของคุณยายทองใบ พี่สาวของคุณยายอุไร <laughs>
ร่มเย็นดีเลย
ว่านี่บ่ต้นกระเจียวแม่นอยู่บ่ กระเจียวหวานนี่นี่ แม่ว่าคือปลูกบ่ได้
ปลูกว่าได้แต่เพิ่นบ่ดูเพิ่นปลูกได้เยอะแต่เพิ่นบ่ดูอันเอาหุ่น มันต้องเอาหุ่นตลอดเด้
อูนอน
ทางที่ดีดอกกระเจียวน่ะต้องปลูกในกระสอบ หรือว่าปลูกในโอ่งปลูกในกะละมังสิมันสิดีกว่าจังบ่ได้หาหญ้าดู เอากระสอบก็ได้กระสอบปุ๋ยใส่ขี้ดินนะ
อืม
มันจังบ่ได้หาหญ้าดูนะ
บ่เอาดอกขี้ขานลงจับ
ฮะ
ขี้ขานลงจับหอย ฮะ
ถ้าได้มาเดือนก็ดีละอากาศแค่ข้าว
อากาศเย็นสบาย
สบายเนี่ย
ใส่ดอกกระเจียวคือบ่มี เออเพียงตอนนี้เฮ็ดแม่ติล่ะ
ลูกก็ไม่ได้เนี่ย
เอากันดีคักเนาะ นี่หูบ่อีหยังนี่หูบ่นี่
ฮู้
อีหยังเอ้า
เตาเผาถ่าน
ท่อนไม้ท่อนไม้
เออ เต้าเผาเต้าอบ
ท่อนไม้
เอออันนี้ก็ท่อนใหม่ไง
สวัสดีเพื่อน
อันนี้เต้า
ค่ะ
บ้านเอื้อยเฟิร์น
เอาลงไปสิ <laughs> เต้าอบเต้าอบ
อบอายเลยอันนี้คือบ้านอาย
อบไขมัน
อบ
พูดแล้วแม่ก็อัปป้าหมาก็
<laughs> อบไขมัน
เป็นไดอาย
กว้างอยู่ไหน
ลงเดียวแค่ตอนนั้นไปเบิ้ง
ฟัง แม่กิ๊กกระเปิกเสือเขิก
โอ้ย
เขามาเลยเขามาเลย
ผู้เพิ่นอัน
เกิดนี่
<laughs> มาขึ้นมา
ไอ้พี่เก๋ เอส ป้าแม่ขั้นที่กระดูก
ขั้นนี่อย่างเดียวนี้ นี่หน่อไม้ยาย
อืม
ดอกกระเจียวกับยายใบยายใบพา
ไปด้วย
ไปกับมา ผุนไปนอนอูเหลนผุนก็พอทั้งพอ
บอ
นั่นอูคนละอันนะ
เอาใส่หลายแดงมาเหี่ย
บ่แม่นสาหร่ายแดงแหนแดง
เออแม่เออแม่แดงบ่ อันนี้ก็อันไข่อันนี้ก็ใต้มือแล้วนี่
<laughs> ไข่ผำ
ไข่ผำนั่น
นี่เด้มันขึ้นอยู่ตัวนะ
เออมันกำลังขึ้น
ไข่ผำ
เอามาใส่ไว้ตัวมันก็จะเศร้าให้บักหอย หอยละโต
เฮ็ดเพาะวันไหนเกิดเฮ็ดเพาะ
เฮ้ย
อู้เขาเอาไปหมดแล้วล่ะ
เมื่อละบ่
ใช่เลยก็มันมีอัน
แม่ แม่แม่แม่
ฮะ
บ่สิเบิ่ง
ต้องดู
คันบ่เอาทุกมือมันก็บ้านแหละ
เดี๋ยวก่อน
อยากเก็บเห็ดหนัก
นี่
เฮ็ดบ่มี
แนม นี่เขาเก็บซ้ำนี่ นี่
ใส่
นี่ดิ นี่มันบ้าน
อ๋อเป็นดอกจังซี่นี่บ่เอาซ้ำนี่นี่บ่
มันจังแซ่บ
อ๋อนี่ นึกว่าเป็นดอกอันนั้น
คันดอกอันนี้
บ้านขึ้นบ้านขึ้น
คันดอกบ้านมันบ่แซ่บมันหยาเพราะว่า นี่ดอกมันบ้าน
นี่ปลากระเจียวยายพายเบิ่งปลากระเจียวถ่ายอยู่นี่ก็ได้อ้วนพาเราไม่ถ่ายอยู่หมองลุงว่าก็ได้เดี๋ยวสิไปนำ
ไปน้ำ
ไปนำไปเบิ่งนำบ่
อุ้ยตอนนั้นก็ ย่านนะ
อย่าไปบ้ายเหม็น
ไปละดอกบ้านมันนี่ดอกบ้านมัน นี่
เออนึกว่าเป็นจังซี่
เอา เออ นั่นละดอกบ้านมัน
ขอแน่
อ่ะ
ขอแน่ลูกสิเอาไปเผา เอาไปเผาดู
แต่ว่าไอ้เขาว่าเอาต้นสีไปกินมันจังค่อยอันนั้นมันจัง
มันหวานบ่
มันหวานแก้วก็สมบักฮุง
เอาไปกินสดเลยลวก
บ่ลวกก็ได้มันกินดิบๆเออ
กินดิบ
กินก็ได้จะกินดิบๆ อันนี้ไอ้
ๆมาเก็บหอยแต่ว่าได้ดอกกระเจียว
2 1 2
นี่เด็กๆได้ดอกกระเจียว
นี่ชมพู
เอาไปเจียวปน
อะไรอ่ะ
เจียวตั้ม
ของลูกอันนี้ลูกเก็บได้ลูกเก็บได้
เจียวตั้มส้ม โอเค
แม่นบอกอันนี้ลูกเก็บได้
เออเออเออลูกเก็บได้
เออ
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน
บ๊ายบายที่ทุกคน
เที่ยวสวนคุณยายทองใบบ๊ายบา
บ๊ายบายอันนี้ PLANKTON ทำได้นะ
ย บ๊ายบายพี่ภูบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนพี่ภู
อันนี้ PLANKTON ทำได้ PLANKTON เก็บได้ใช่ไหม
บ๊ายบาย ใช่เพียงต้องเก็บได้